มาดู ตอบพร้อมกันนะลูกนะ อันนี้สระอะไรคะ
สระเอ
เอคุณครูเติมอะไรให้คะ
สระอา
เป็นรวมเป็น
เอ
เอ
สระผสม
อ่า เอ บวกกับ
อา
อาเป็น เอาคุณครูเติมอะให้เป็น
อา
อะไรคะ
อ
อ เอ กับอะไรคะนี่ อเป็น เออ เติมอาให้ ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ เอ กับอเป็น เออ เออ เติมอาให้เป็น เป็นเออ ต่อไป เอ เอ แล้วก็ อันนี้อะไรนะคะ เออ เติม ข้างบนอีกกลายเป็น เอือ เติมอันนี้ลงไปอีกกลายเป็น เอือ ต่อไป เอ อี ยอ เป็น
เอีย
เติมอะให้กลายเป็น
เอีย
เอีย มีอะไรอีกคะ
สระ
มีอะไรอีก
เอสระเอ
อ่า อัน มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่
อ่า ต่อไป เอ เพิ่มมาอีกหนึ่งอันกลายเป็น เอ เอ ครูพรเติม เอ ต่อไปหมดหรือยังคะ
ยังค่ะ
เหลืออะไรอีก
เอ
อัว อัวมีอะไรกับอะไรคะ
วัว
อัวมีอะไรกับอะไรคะ
ไม้หันอากาศกับวอแหวน
อากาศกับวอแหวน
สระโอ
แล้วถ้าครูพรเติมอะให้กลายเป็น
อัว
ตอนแรกที่ไม่มีอะ เด็กๆออกเสียงใหม่
อัว
อัว พูดใหม่ อัว พอเติมอะให้
อัว
เสียงสั้นหรือยาวกว่าเดิมคะ สั้น เพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูนะคำไหนสระไหนที่มีสระอะ เสียงมันจะสั้นหรือยาวคะ สั้น ต่อไป
โอ
โอ โอ เขียนยังไงคะ
สระโอสระอา
อ่ะ อันนี้เรียกว่าสระ
โอ
โอ ครเติมอาให้เป็น
โอ
โอ สระโอนี้ถ้ามันอยู่ในคำที่มีตัวสะกดมันจะเป็นยังไงคะ
หายไป
หายไปหมดเลย เราเรียกว่าสระ
ล
แล้วอัว ตอนแรกที่ไม่มีอะ ที่เป็นอัว อัวถ้าอยู่ในคำที่มีตัวสะกดอัวนี้เป็นยังไงคะ
สระอาหายไป
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ อะไรหายไปคะ
ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศหายไป
มีแค่วอแหวน
ใช่แล้วค่ะ แล้วเอะตัวนี้ล่ะคะ ถ้าอยู่ในคำที่มีตัวสะกดเป็นยังไงคะ
สระอาหายไปไม้แต่ครูจะมา
สระอะหายไปไม้ไต่คูมาแทนอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ
แทน จอเอกดาวเจ็ด
เก่งมากปรบมือให้แมมมอสด้วยค่ะ จอ เอะดอ
เจ
เจ็ด สระอะหายไปไม้ไต่คูมาแทน
มา
อ่ะลองยกตัวอย่างที่มีสระโอกสิคะ มีคำไหนบ้างคะ
สอโอมาสมไม่โทส้ม
โอ้โห มีแมมมอสตอบได้คนเดียวปรบมือให้แมมมอสด้วยค่ะ สอโอมอ
โส
สมไม้โท
ไม่โท ส้ม
มองเห็นรูปสระโอไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เวลาอ่านเราต้องอ่านยังไงคะลูก
สอโอมาสมไม่โทส้ม
อ่าเวลา เวลาอ่านเราจะต้องออกเสียงสระด้วย อ่าทีนี้
เพราะมันมีตัวสะกด
เอาคำ คำที่มีสระอัวผสมอยู่ อ่ะ ยกตัวอย่างมีคำอะไรบ้าง
สอวยอสวย
อ่ะ แมมมอส แมมมอสเก่งมาก แมมมอสตอบสวย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะฟังของเพื่อนก่อนนะคะ แมมมอสนั่งฟังของเพื่อนดูซิว่าเพื่อนๆจะเก่งไหม เอาเพื่อนตอบค่ะ
สอวยอสวย
ไม่เอาค่ะ เอาคำอื่นที่ไม่เหมือนแมมมอส
สออัวมาสวม
ปรบมือให้เอ่ยด้วยค่ะ สออัวมอ
สวม
สออัว เขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขียนแบบไหนคะ
ลบ
ลบไม้หันอากาศออก สระอัว ถ้ามันมีตัวสะกด ไม้หันอากาศมันจะ
หายไป
หายไป แล้วสระเออตัวนี้ล่ะคะ ยกตัวอย่างคำที่มีสระเออให้คุณครูดูด้วยค่ะ แม่มดเก่งแล้วแม่มดฟังเพื่อนก่อนแป๊บนึง อ้าวเพื่อนคนอื่นค่ะ
รอเออเธอรอเธอ
เอาคำที่มีตัวสะกดค่ะน้องไอรีน ไอรีน ทอเออเธอก็ถูก แต่คุณครูให้เอาคำที่มีตัวสะกดนะคะ อะไรคะ
ทอเออ
อ่ะปรบมือให้ทอฝันด้วยค่ะ ปอเออ ดอเปิด เขียนแบบนี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เขียนยังไงคะ
ต้องลบตัวออก ต้องลบออ่างออก
อ่ะลบอาอ่างออกแล้วยังไงต่อ
เขียนสระอีมาแทน
แทนตรงไหน แทนที่ตรงไหนคะ
ข้างบนพยัญชนะต้น
พยัญชนะต้นคือตัว
ปอ
คือตัวปอ เก่งมากค่ะ พยัญชนะต้นคือตัวปอ
เปิด
แล้วคำนี้ล่ะคะ ออกเสียงสระอะไรคะ
สระเอีย
คำนี้ นี้ออกเสียงสระอะไรคะ
สระเอียสระเออ
สระเอียมีอะไรกับอะไร
สระเอ
สระอ
สระอี
ี
ตัวยอ
และ ตัวยอ อันนี้มีสระอีไหม
ไม่มี
เพราะฉะนั้นอันนี้ออกเสียงสระอะไร
สระเอ
สระเออ อ่านพร้อมกัน
รอเอยอเลย
ออกเสียงสระเออ แต่ทำไมมันถึงไม่เป็นสระอิเหมือนคำแรก
เพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้นของสระเออค่ะ
ข้อยกเว้นของสระเออว่ายังไงคะ
พอมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์
อ่า เป็นเก่งมากค่ะ คำยกเว้นของสระเออที่มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์จะไม่มี
สระอี
จะไม่มีสระอิ จะมีข้อยกเว้น ต่อไป อ่ะ สระอำเขียนยังไงคะลูก
สระอำ
เอ๊ะ ติ๊กตักเขียนไงคะ
วงกลมแล้วก็สระอา
วงกลมแล้วก็สระอา วงกลมแล้วก็สระอา ต่อไปสระอะไรอีก สระอะไรอีกเนาะที่เรายังไม่ได้เขียน
สระอา
สระอะ สระอะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
สระอะเขียนยังไงคะ
มีสองสอง
มีสองหัว
สระ
สระอะ อ่ะ คุณครูจะให้ยกตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอะ แต่ว่ามีตัวสะกด มีอะไรบ้างคะ
มออะยอนะ
อะไรคะ
รอ
ปรบมือให้ชูก้าด้วยค่ะ รออะ กอรัก แบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขียนยังไงคะ
ต้องเอาไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศตรงไหนคะน้ำเพชร
ข้างบน
ข้างบนตัวอะไร
ไม้หันอากาศต้น
ไม้หันอากาศอยู่ข้างบนพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นคือตัว
รอ
พยัญชนะต้นคือตัวรอ
รอ คอต้องสั่นด้วย
ใช่แล้วค่ะ เวลาอ่านเราต้องอ่านออกเสียงสระอะ แล้วเวลาเราเขียนคำอ่านหรือเราแจกลูกคำเราจะต้องเขียนสระอะด้วย เวลาเราแจกลูกคำพยัญชนะต้นตัวอะไรคะ ตอบพร้อมกัน
รอ
รอ ตามด้วยสระ
อา
สระอะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เด็กๆแล้วเวลาคุณครูให้แจกลูกคำเด็กๆชอบเขียนสระอะแบบนี้
สระอะสอง
แบบนี้ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่คือไม้หันอากาศ
ต้องกลับมาสองหัวเหมือนเดิม
เราจะต้องเขียนสองหัวเหมือนเดิม ตามด้วยตัวสะกดคือตัว
ก็
ก่อนคุณครูดูเวลาแป๊บนึง เราต้องไปเรียนต่อไงคะ โอเค เราจะไปเรียนภาษาอังกฤษก่อน เดี๋ยวมาใหม่ อ่ะ บ๊ายบายซัมซุงกับมะเมีย บ๊ายบาย
ซัมซุงอยู่ที่ไหน